บ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านอยู่ในโครงการของหมู่บ้านสิริสานะครับ เป็นบ้าน หรูสไตล์โมเดิร์นเลยนะครับ ผสมกับไทยประยุกต์นะครับ เนื้อที่ หกสิบสี่ ตารางวา แล้วก็ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำแล้วครับ ในตัวบ้านเฟอร์นิเจอร์ built-in ทุกห้องเลยนะครับ อันนี้ คือถนนในโครงการของหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านสวยมากครับ มีรักษาระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถนนในโครงการกว้างขวาง อันนี้คือ บ้านในโครงการนะครับ อันนี้มีต้นไม้นะครับ มีสนามหญ้านะครับ มีทางเดิน อันนี้ก็เป็น โรงจอดรถนะครับ นี้เดี๋ยวลองเดินเข้ามาดูในตัวบ้านกันเลยนะครับ อันนี้คือ ในบ้านแล้วนะครับ เป็นห้องรับแขกนะครับ มีโซฟานะครับ มีโต๊ะกลาง มีตู้โชว์นะครับ เป็นไม้สักนะครับ บิวไม้สักเลยนะครับ สวยครับ ตรงนั้นก็เป็นตู้โชว์อีกนะครับ มีโต๊ะทานข้าวนะครับ โต๊ะทานข้าว ตรงนั้นซ้ายมือจะเป็นห้องนอนนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นห้องน้ำที่อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นตู้โชว์อีกตู้หนึ่งนะครับ มีทีวีให้นะครับ มีจานดาวเทียม มีผ้าม่านนะครับ มีพัดลม ผ้าม่านก็มีแบบทึบกับแบบโปร่งนะครับ ครบทุกอย่างเลยครับ อ่า เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็น ห้องครัวครับ built in เป็นแบบ U shape เลยนะครับ แล้วก็มี เคาน์เตอร์นะครับ ให้นะครับ มีทีวี มีตู้เย็นนะครับ มีเตาแก๊สนะครับ มี ที่ดูดควันนะครับ เตาอบไมโครเวฟนะครับ พร้อมทุกอย่างเลยครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือเจ้าของบ้านเขาเอาไว้เก็บของชั่วคราวก่อนนะครับ อ่า นะครับ ถัดมาจะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ มีเตียงนะครับ มีตู้นะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ ตู้ข้างเตียง นะครับ มีแอร์นะครับ มีตู้เสื้อผ้านะครับ มีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ มีเก้าอี้สตูนะครับ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำละ ห้องน้ำ สุขภัณฑ์อย่างดีเลยนะครับ มีอ่างล้างหน้า มีกระจกเงา แล้วก็มีส่วนที่จะเป็นส่วนอาบน้ำนะครับ แบ่งไว้เรียบร้อยนะครับ ถัดมา เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่เนี่ยก็จะมีเตียงให้นะครับ มีที่นอนมีผ้าห่มให้เรียบร้อยเลยนะครับ พร้อมผ้าม่านแล้วก็ติดตั้งด้วยแอร์นะครับ แล้วก็มีตู้บิวนะครับ ตู้ใหญ่เหมือนกันนะครับ อ่า มีตู้ใส่เสื้อผ้านะครับ แล้วก็ใส่พวกผ้าห่มเก็บของส่วนตัวนะครับ ไว้ในที่นี่เลยนะครับ ในห้องนอนใหญ่ก็จะมีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำส่วนตัว มีกระจกเงานะครับ มีชักโครกนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับ แยกเป็นสัดส่วนนะครับ บ้านสวยมาก สวยสวยงามจริง พร้อมทุกอย่างครับ แค่เอากระเป๋าใบเดียวเข้ามาอยู่ก็ได้แล้วครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ